ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคิดต่าง
วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากมาเล่าให้ฟัง และถ้าคุณเคยสงสัยว่าทำไมทองแพงขนาดนี้ แล้วร้านทองยังปิดทุกวัน คลิปนี้จะตอบคำถามทั้งหมด 1. มีบริษัททองในไทยที่มีรายได้สูงกว่าปตทแล้วนะ รู้ยัง
เดี๋ยวนะ สูงกว่าปตทเลยเหรอ ปตทที่เราคิดว่าเป็นบริษัทใหญ่ที่สุดในไทยมาตลอดนะ นี่ต้องเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่มากเลย แล้วทำไมเราไม่ค่อยได้ยินชื่อบ่อยๆล่ะ
เพราะมันเป็นธุรกิจที่คนมองข้าม บริษัทนี้ชื่อฮั่วเซ่งเฮง คอมโมดิทาส มีรายได้ปี 2567 ถึง 2.66 ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้น 97% ในปีเดียว แซงหน้าปตทไปแล้ว แต่รู้ไหมว่าอะไรที่แปลกมาก ขณะเดียวกันร้านทองย่านกำลังปิดกิจการทุกวัน ช่างทอง 30,000 คนตกงาน และยอดขายทองรูปพรรณดิ่ง 50% เป็นตัวเลขต่ำสุดในประวัติศาสตร์
เดี๋ยว ผมงงละ ทองแพงสุดในประวัติศาสตร์ 81,400 บาทต่อบาททอง แต่ทำไมร้านทองกลับตาย แล้วเงิน 2.6 ล้านล้านบาทนั้นมันไปอยู่ที่ไหน ใครได้ ใครเสีย มันไม่สมเหตุสมผลเลยนะ
นั่นแหละค่ะ นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ เพราะทุกคนคิดว่า ทองแพงเข้าปัดร้านทองรวย แต่ความจริงมันตรงกันข้ามเลย วันนี้เราจะมาเปิดเผยระบบที่ถูกออกแบบมาให้ผู้เล่นรายใหญ่ได้เปรียบตั้งแต่ต้น และบอกวิธีซื้อทองที่คุ้มค่าจริงๆ ไม่เสียค่ากำเหน็จแพงๆ พร้อมไหม
พร้อมสุดแล้ว เรื่องนี้น่าสนใจมาก ผมเองก็เคยคิดจะซื้อทองเก็บไว้ แต่ไม่แน่ใจว่าควรซื้อแบบไหน ไปดูกันเลยว่าความจริงมันเป็นยังไง
ก่อนอื่นเรามาดูตัวเลขที่ทำลายความเชื่อกันก่อนนะคะ ตอนนี้ราคาทองคำในไทยอยู่ที่ 81,400 บาทต่อบาททอง เพิ่มขึ้นจาก 28,000 บาทในปี 2020 คิดเป็น 190%ในเวลาแค่ 5 ปี คนทั่วไปคิดว่าร้านทองต้องรวยแน่ๆ แต่ความจริงคือ ร้านทองเลิกกิจการปี 2567 ถึง 177 ราย เพิ่มขึ้น 8.5%จากปีก่อน
จากตัวเลขที่คุณบอก นั่นหมายความว่าทุกๆวัน มีร้านทองปิดตัวเกือบวันละครึ่งราย ในขณะที่ทองแพงขนาดนี้ มันฟังดูผิดปกติมาก แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้ อธิบายหน่อยได้ไหม
นี่แหละค่ะปัญหาหลัก คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่าร้านทองทำกำไรจากทองที่แพงขึ้น แต่จริงๆ แล้วร้านทองไม่ได้กำไรจากราคาทองที่พุ่งเลย ร้านทองได้เงินจากค่ากำเหน็จ ซึ่งเป็นค่าธรรมเนียมคงที่ประมาณ 1,200 บาทต่อบาททองเท่านั้น ไม่ว่าทองจะราคา 30,000 หรือ 80,000 บาท ร้านทองก็ได้ค่ากำเหน็จเท่าเดิม
โอ้ ผมไม่เคยคิดแบบนี้เลย นั่นหมายความว่า ถ้าทองราคา 30,000 บาท ร้านได้ค่ากำเหน็จ 1,000 บาท แต่พอทองขึ้นเป็น 80,000 บาท ร้านก็ยังได้แค่ 1,000 บาทเท่าเดิม แล้วเปอร์เซ็นต์กำไรมันลดลงเยอะเลยนะ
ถูกต้องเลยค่ะ และที่น่าตกใจกว่านั้นคือ มีข้อมูลจาก Stock Tomorrow บอกว่า ขายทอง 10,000 บาท อาจได้กำไรแค่ 1 บาท 1 บาทนะคะ นี่คือ margin ที่บางเฉียบจนน่าตกใจ ในขณะที่ต้นทุนการดำเนินงานกลับเพิ่มสูงขึ้นตลอด ทั้งค่าเช่าทำเลดี ค่าแรง ค่าประกัน และระบบรักษาความปลอดภัย
เดี๋ยวนะ ขายของ 10,000 บาท ได้กำไรแค่ 1 บาท นั่นคือ 0.01% เท่านั้นเอง ถ้าเป็นแบบนี้จริง ร้านทองต้องขายได้เยอะมากๆ ถึงจะอยู่รอด แต่ถ้ายอดขายลด 50% แบบที่บอก ร้านทองจะไปอยู่รอดได้ยังไง
ถามถูกเลยค่ะ และนี่คือจุดที่ระบบมันเริ่มพังทลาย เมื่อราคาทองสูงเกินไป เกิดปรากฏการณ์ 3 อย่างพร้อมกัน 1. คนไม่มีกำลังซื้อ ทองรูปพรรณกลายเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยที่ซื้อยากมาก 2. คนแห่ขายทองเก่า ร้านต้องใช้เงินสดจำนวนมากรับซื้อ สภาพคล่องตึงตัว และ 3. ราคาผันผวนรุนแรง คนรอดูราคา ไม่ซื้อไม่ขาย ธุรกรรมหยุดชะงัก
อ๋อ มันเหมือนวงจรอุบาทว์เลย ยิ่งทองแพง คนยิ่งไม่ซื้อ ร้านยิ่งไม่มีรายได้ แล้วก็ปิดตัว แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าร้านทองขายไม่ได้ แล้วทำไมฮั่วเซ่งเฮงถึงมีรายได้เพิ่มขึ้น 97% ล่ะ เงินมันมาจากไหน
นี่ไงคะ คำถามสำคัญที่สุด ให้ผมบอกข้อมูลที่น่าสนใจ ผู้ค้าทองรายใหญ่ประมาณ 300 ราย ซึ่งคิดเป็นแค่ 3% ของตลาด ครองส่วนแบ่งรายได้ถึง 93% ส่วนผู้ค้ารายกลางเล็กประมาณ 9,400 ราย ซึ่งคิดเป็น 97% ของตลาด แบ่งกันเพียง 7% ที่เหลือเท่านั้น นี่ไม่ใช่ตลาดเสรี แต่คือระบบที่ถูกออกแบบให้ผู้เล่นรายใหญ่ได้เปรียบตั้งแต่ต้น
3% ครอง 93% นี่มันเหลือเชื่อมาก นั่นหมายความว่าถ้ามีเงิน 100 บาท หมุนในตลาดทอง 93 บาทไปอยู่ในกระเป๋าคนแค่ 300 ราย ส่วนอีก 9,400 รายต้องแย่งกัน 7 บาทที่เหลือ และพวกเขาทำยังไงถึงทำได้
เพราะพวกเขามีข้อได้เปรียบหลายอย่างที่ร้านเล็กทำไม่ได้ค่ะ อันดับแรก ต้นทุนซื้อทองถูกกว่า เพราะสั่งปริมาณมาก อันดับ 2 เข้าถึงสินเชื่อจากธนาคารได้ง่ายกว่า อัตราดอกเบี้ยต่ำกว่า อันดับ 3 มีความสามารถใน hedge ความเสี่ยงราคา ใช้เครื่องมือทางการเงินที่ซับซ้อน และอันดับ 4 มีดิจิทัลแพลตฟอร์มที่เข้าถึงลูกค้าได้ทั่วประเทศ
เหมือนเล่นเกมที่ฝ่ายหนึ่งมีอาวุธครบ ส่วนอีกฝ่ายมีแค่กำปั้น นี่มันไม่แฟร์เลย แล้วนอกจากฮั่วเซ่งเฮงยังมีใครอีกบ้างที่ได้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงนี้
มีเยอะเลยค่ะ MTS Gold หรือแม่ทองสุก มีรายได้ 1.43 ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้น 109%เกือบเท่าตัว ออโรราหรือออร่ากำไรไตรมาสแรกปี 2568 พุ่ง 45%ทำ new high ต่อเนื่อง และที่น่าสนใจที่สุดคือ ธนาคารพาณิชย์ พวกเขาเปิดบริการออมทองผ่านแอป เข้าถึงลูกค้าหลายสิบล้านคน โดยไม่ต้องถือทองจริงสักกรัมเลย
เดี๋ยว ธนาคารไม่ต้องถือทองจริง แล้วพวกเขาทำกำไรยังไง เอาเงินจากไหน มันทำงานแบบไหน อธิบายหน่อยได้ไหม
ธนาคารทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มตัวกลางค่ะ เมื่อคุณซื้อทองผ่านแอป เช่น K Plus หรือเป๋าตังของกรุงไทย ธนาคารจะเก็บค่าธรรมเนียมจากทุกธุรกรรม ทั้งการซื้อ ขาย เก็บรักษา แต่ไม่ต้องรับความเสี่ยงจากราคาทองที่ผันผวนเลย เพราะทองจริงๆ อยู่กับผู้ค้าทองที่เป็นพาร์ทเนอร์ เช่นฮั่วเซ่งเฮงหรือแม่ทองสุก มันเหมือนธนาคารเป็น Uber ที่เชื่อมคนซื้อกับคนขาย แล้วกินค่าบริการทั้งสองฝ่าย
ฉลาดมาก ไม่ต้องมีทอง ไม่ต้องเสี่ยง แค่เป็นตัวกลางก็รวยได้ และใครอีกล่ะที่ได้ประโยชน์จากระบบนี้
กองทุนรวมทองคำค่ะ ปีนี้กองทุนทองทำผลตอบแทนเฉลี่ย 27-31%ต่อปี SCB Gold H ทำได้ 30.75% K Gold A ได้ 29.83%นักลงทุนที่เข้าใจระบบจะไม่ไปซื้อทองรูปพรรณหน้าร้านที่เสียค่ากำเหน็จแพง แต่จะลงทุนผ่าน ETF หรือกองทุนรวมที่ต้นทุนต่ำกว่า สภาพคล่องสูงกว่า และไม่ต้องเก็บทองจริงไว้ที่บ้าน
เดี๋ยวนะ ให้ผมคำนวณ ถ้าลงทุนกองทุนทอง 100,000 บาท ได้ผลตอบแทน 30%ก็ได้กำไร 30,000 บาทในปีเดียว แต่ถ้าซื้อทองรูปพรรณ 100,000 บาท ต้องเสียค่ากำเหน็จซื้อประมาณ 2,500 บาท และพอขายคืนยังโดนหักอีก 5%นี่ยังไม่ได้กำไรก็ขาดทุนไปแล้ว 7,000 ถึง 8,000 บาท
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือเหตุผลที่คนฉลาดหันไปลงทุนทองแท่งหรือกองทุนแทน ทองแท่งมีค่าบล็อกแค่ 100 ถึง 400 บาทต่อบาททอง ถ้าเทียบกับทองรูปพรรณที่ค่ากำเหน็จ 500 ถึง 1,200 บาท มันถูกกว่าเกือบ 3 เท่าต่อรอบการซื้อขาย และนี่คือสิ่งที่ Gen Z เข้าใจดีมาก
Gen Z พวกเขามีส่วนในเรื่องนี้ด้วยเหรอ ผมนึกว่าคนหนุ่มสาวจะไม่สนใจซื้อทองซะอีก
ตรงข้ามเลยค่ะ ข้อมูลจากกรุงศรี Gen Z Finance Survey 2025 พบว่า 7 ใน 10 ของ Gen Z เก็บออมหรือลงทุนทุกเดือน เก็บออมเฉลี่ย 19%ของรายได้ และเริ่มออมเพื่อเกษียณตั้งแต่อายุ 26 ปี เร็วกว่าคนรุ่นก่อนมาก แต่พวกเขาไม่ไปซื้อทองหน้าร้าน พวกเขาใช้แอป
อ๋อ Gen Z เติบโตมากับเทคโนโลยี พวกเขาคุ้นเคยกับการซื้อของออนไลน์ แล้วก็รู้วิธีเปรียบเทียบราคา ค้นหาข้อมูล อ่านรีวิว ดูค่าธรรมเนียม พอเห็นว่าซื้อทองผ่านแอปถูกกว่า สะดวกกว่า ก็เลือกวิธีนั้นทันที ใช่ไหม
ใช่เลยค่ะ แพลตฟอร์มอย่าง GoNow ของฮั่วเซ่งเฮง Gold Wallet ของกรุงไทยกับแม่ทองสุก GetGo ของ YLG ให้บริการออมทองเริ่มต้นแค่ 100 ถึง 1,000 บาท ซื้อขายได้ 24 ชั่วโมง ไม่ต้องไปร้าน ไม่ต้องกลัวของปลอม ดูราคาเรียลไทม์ได้ทุกเวลา และที่สำคัญ ค่าธรรมเนียมถูกกว่าซื้อหน้าร้านเยอะ
ถ้าเป็นแบบนี้จริง ร้านทองแบบเดิมจะอยู่รอดได้ยังไง ฟังดูเหมือนพวกเขากำลังถูก disrupt แบบเต็มๆเลยนะ มีทางออกไหม
มีค่ะ แต่ไม่ง่าย ร้านทองที่จะอยู่รอดได้ต้องปรับตัว ตัวอย่างที่ดีคือออโรราหรือออร่า พวกเขาทำกำไรได้ทั้งตอนทองขึ้นและทองลง เพราะมีธุรกิจทองมาเงินไป หรือขายฝาก มีพอร์ตลูกหนี้ 5,183 ล้านบาท ใช้ Big Data คำนวณสต็อก ป้องกันความเสี่ยงราคาทุกสิ้นวัน พวกเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับการขายทองรูปพรรณอย่างเดียว
นั่นคือการเปลี่ยนโมเดลธุรกิจเลยนะ จากแค่ขายทอง กลายเป็นให้บริการทางการเงิน smart และร้านเล็กๆ ที่ไม่มีเงินทุนขนาดนั้นล่ะ พวกเขาจะทำยังไง
ร้านเล็กต้องสร้างความแตกต่างค่ะ อาจจะเน้นบริการออมทองให้ลูกค้ารายย่อย ออกแบบทองรูปพรรณเฉพาะท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์ ทำชุมชนลูกค้าที่ภักดี หรือพิจารณาเข้าแฟรนไชส์กับร้านใหญ่ แต่ถ้าทำแบบเดิมๆ ไม่ปรับตัว โอกาสอยู่รอดน้อยมาก เพราะตลาดกำลังเข้าสู่ยุค consolidation เหมือนที่เกิดในจีนและอินเดีย
Consolidation หมายความว่ายังไง อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหม
คือรายใหญ่จะยิ่งใหญ่ขึ้น รายเล็กจะหายไป ตลาดจะรวมศูนย์ที่ผู้เล่นไม่กี่รายค่ะ ในจีน ชาวไถเสงปิดสาขา 380 แห่งใน 3 ไตรมาสแรกของปี 2024 ในอินเดีย ร้านทอง unorganized เผชิญ existential threat ส่วนในไทยเราก็เห็นแนวโน้มแบบเดียวกัน ร้านทองเลิกกิจการเพิ่มขึ้นทุกปี ในขณะที่รายใหญ่อย่างฮั่วเซ่งเฮงกำไรทะยาน
นี่มันเหมือนทุกอุตสาหกรรมเลย ร้านหนังสือเล็กปิดตัว เหลือแต่ Amazon ร้านสะดวกซื้อเล็กปิดตัว เหลือแต่7-Eleven ร้านอาหารเล็กปิดตัว เหลือแต่เครือข่ายใหญ่ แล้วผู้บริโภคจะได้ประโยชน์อะไรจากการเปลี่ยนแปลงนี้บ้าง
ได้เยอะค่ะ 1. ราคาถูกลง เพราะมีการแข่งขันและประหยัดต่อขนาด 2. สะดวกสบายขึ้น ซื้อทองได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านมือถือ 3. โปร่งใสขึ้น เห็นราคาเรียลไทม์เปรียบเทียบได้ง่าย 4. เข้าถึงง่ายขึ้น เริ่มต้นแค่ 100 บาทก็ออมทองได้ และ 5. ปลอดภัยกว่า ไม่ต้องกลัวของปลอม ไม่ต้องเก็บที่บ้าน
แต่ก็มีสิ่งที่เราสูญเสียไปเหมือนกัน เช่น ช่างฝีมือที่ทำงานมาหลายชั่วอายุคนต้องตกงาน วัฒนธรรมการซื้อทองเป็นของขวัญในเทศกาลอาจจะค่อยๆหายไป ความผูกพันระหว่างลูกค้ากับเจ้าของร้านที่รู้จักกันมานานก็จางลง มันเป็น trade-off นะ
ถูกต้องเลยค่ะ และนี่คือสิ่งที่เราต้องตระหนักเสมอ การเปลี่ยนแปลงนำมาทั้งผู้ชนะและผู้แพ้ แต่อย่างน้อยเมื่อเราเข้าใจระบบว่ามันทำงานยังไง เราก็สามารถตัดสินใจได้ดีขึ้น ว่าเราจะซื้อทองแบบไหน ที่ไหน ยังไง ที่คุ้มค่าที่สุด
ถูก และตอนนี้ถ้าคนดูคลิปนี้อยากซื้อทอง คุณแนะนำอะไร ซื้อแบบไหนดี
ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ค่ะ ถ้าซื้อเพื่อลงทุน แนะนำทองแท่ง หรือกองทุนรวมทอง หรือ Gold ETF เพราะค่าธรรมเนียมต่ำ ถ้าอยากได้ทองจริงๆ ไปใส่ไปให้เป็นของขวัญ ก็ซื้อทองรูปพรรณได้ แต่ต้องรู้ว่าค่ากำเหน็จแพง ไม่เหมาะกับการลงทุน ส่วนคนที่เริ่มต้นมีเงินน้อย แนะนำออมทองผ่านแอป เริ่มต้น 100 ถึง 500 บาทก็ได้แล้ว
มีอะไรที่ต้องระวังบ้างไหม อย่างเช่น กับดักที่คนมักตกหลุม
มีเยอะเลยค่ะ กับดักแรก อย่าคิดว่าทองรูปพรรณคือการลงทุน ถ้าซื้อมาใส่ก็โอเค แต่ถ้าคิดจะขายคืน คุณจะเจอว่าเสียค่าธรรมเนียมเยอะมาก กับดักที่ 2 อย่าหลงโฆษณา ทองแท้ราคาถูก ถ้าถูกกว่าราคาตลาดมาก อาจเป็นของปลอมหรือมีกลโกง กับดักที่ 3 อย่าซื้อทองเพราะคิดว่าทองไม่มีวันลดราคา ราคาทองผันผวนได้มาก ถ้าซื้อจุดสูงก็อาจต้องรอหลายปีกว่าจะคืนทุน
โอเค ให้ผมสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้นะ 1. ทองแพงไม่ได้หมายความว่าร้านทองรวย เพราะพวกเขาได้ค่ากำเหน็จคงที่ 2. เงิน 2.6 ล้านล้านบาทไม่ได้กระจายทั่วตลาด แต่ไหลไปรวมกันที่รายใหญ่ 3% 3. ระบบถูกออกแบบให้ผู้เล่นรายใหญ่ได้เปรียบ และ 4. ผู้บริโภคฉลาดขึ้น แล้วหันไปซื้อทองที่คุ้มค่ากว่า
สรุปได้ดีมากเลยค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของร้านทองหรือธุรกิจทอง แต่คือบทเรียนเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอุตสาหกรรม ทุกวันนี้ Digital Transformation กำลังเกิดขึ้นในทุกธุรกิจ ใครไม่ปรับตัว ใครก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
และมันเตือนใจเราด้วยว่า ต้องคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจซื้อขายอะไร อย่าเชื่อสิ่งที่คนทั่วไปเชื่อโดยไม่ตั้งคำถาม ต้อง follow the money ดูว่าใครได้ประโยชน์จริงๆ และถามตัวเองว่าเราอยู่ฝั่งไหนในเกมนี้
ถูกต้องเลยค่ะ และสุดท้าย ถ้าคุณกำลังคิดจะซื้อทอง อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน เปรียบเทียบค่าธรรมเนียม อ่านรีวิว ดูว่าแพลตฟอร์มไหนน่าเชื่อถือ และจำไว้เสมอว่า การลงทุนทุกประเภทมีความเสี่ยง ทองก็เหมือนกัน ไม่มีอะไรที่รับประกันกำไร 100%
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ
และถ้าคุณมีประสบการณ์การซื้อทองหรือมีคำถามอะไร แชร์กันในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ เราอยากรู้ว่าคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้
แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ เราจะมาเปิดเผยอุตสาหกรรมอื่นๆ ที่มีความจริงซ่อนอยู่เหมือนกัน
ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามพอดแคสต์คิดต่าง